ไปดูภัยธรรมชาติที่ไอซ์แลนด์กันบ้างนะคะภายหลังจากที่ภูเขาไฟซึ่งเกิดการปะทุพ่นลาวาร้อนออกมาแต่ปรากฏว่าภาพที่สวยงามที่แฝงไปด้วยอันตรายนั้นนักท่องเที่ยวชื่นชอบไปรอชมภาพนี้มากกว่า 5,000 คนและคลิปที่เราเห็นนะคะเป็นคลิปภาพที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและการไหลของลาวาแล้วก็ตัวภูเขาไฟฟากราตาฟยาตบนคาบสมุทรเรกยาเนสซึ่งห่างไปจากเมืองหลวงของไอซ์แลนด์เพียง 30 กิโลเมตรเท่านั้น โดยลาวาได้ไหลออกมาจากภูเขาไฟอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 5,000 คนเดินทางไปชมการปะทุและธารลาวาของภูเขาไฟลูกนี้ สำหรับภูเขาไฟฟากราตาฟยาตเริ่มปะทุเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้มีธารลาวาพวยพุ่งออกมาหลายจุดแล้วก็มีลาวาไหลออกมาตามรอยแยกของเปลือกโลกความยาวเนี่ยหลายร้อยเมตรค่ะ ทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของไอซ์แลนด์เปิดเผยว่าการปะทุที่เกิดขึ้นเป็นการปะทุเล็กๆเท่านั้นรวมทั้งยังพ่นเถ้าถ่านออกมาไม่มากจึงไม่กระทบต่อการเดินทางทางอากาศในยุโรปแต่ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอันตรายจากก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์แต่ว่าระดับมลภาวะที่วัดได้ตอนนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อผู้คนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นดังกล่าวค่ะ โดยชาวไอซ์แลนด์นะคะได้เฝ้าระวังการปะทุของภูเขาไฟมาแล้วนานหลายสัปดาห์เนื่องจากว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวมากกว่า 50,000 ครั้งโดยครั้งนี้เป็นการปะทุครั้งแรกของภูเขาไฟลูกนี้ในรอบกว่า 800 ปีด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ